สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ช่องวดีชาแนลนะคะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านทาง YouTube แล้วก็ เพื่อนๆพี่น้องทั้งหลายทาง Facebook เนาะ สวัสดีค่ะ มาดูกัน วันนี้เราก็จะคุยไปกินไป ต้องขออนุญาตกินไปด้วยเนาะ ของโปรด ของโปรด เดี๋ยวจะให้ดูว่ากินอะไรเนาะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ยังไม่ดู เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันที่สวนหย่อม นี่คืออาหารที่เราจะกิน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะกินอะไร ไปที่สวนหย่อมกันเนาะ เดินไปสวนหย่อมค่ะ จะเดินไปด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าจะผ่านแดดที่ร้อนมาก <laughs> ร้อนจริงๆค่ะ โอ๊ย ตายละ โอ้โห หน้ามืดเลย เอ้ย หน้ามืด หน้ามืด แสบผิวมากเลยค่ะ เอาฝั่งไหนดีล่ะ ฝั่งนี้ละกัน แล้วก็ฟัง YouTube มาหลายช่องแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขอหยุดทำ วิดีโอของเราบ้าง คลิปของเราบ้างเนาะ อ้าว กระดึกกระดัก กระดึกกระดัก เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ เห็นปะคะ เห็นเนาะ เห็นนะคะ ว่าคืออะไร อะไร สิริมงคลค่ะ สำหรับปีนี้ ตั้งกล้องได้ความมาก เลยต้องก้มหลังมา ไข่เยี่ยวม้าค่ะ แล้วก็ กระเทียมโทนดอง เดี๋ยวนะคะ ก่อนกิน ขอทานนมค่ะ เดี๋ยวคุยตั้งกล้องใหม่ค่ะ ขอสวัสดีอีกครั้งค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ยกมือ เพราะว่ามือถืออยู่เนาะ สวัสดี ช่องวดีชาแนลนะคะ สวัสดีผู้ติดตาม ช่องวดีชาแนล สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางเฟซเนาะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ได้ไหว้ เดี๋ยวนี้เราก็จะกิน ต้องเจาะเลยอะ ต้องเจาะอย่างเงี้ย อ๋อ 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 นี่ขออนุญาตค่ะ นี่ค่ะ ลูกใสๆ เนะๆ ใส เห็นไหมคะ ใสแจ๋วเลย ของโปรดมากเลยค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ ขออนุญาตกินอย่างสะใจ เดี๋ยวคุยต่อ เรารู้แล้วเราลืมอะไร ขอโทษค่ะ <laughs> นี่ไปเด็ดอันนี้มา ที่ต้นค่ะ ปลูกไว้เอง งามมากแล้วเราก็ไม่ได้กิน แล้วเขาก็จะแบบว่าไม่มีใครเด็ดยอด เกือบตายอ่ะ แล้วก็ไปฟื้น ผักแพ้วค่ะ ผักแพ้ว ยอดผักแพ้ว กินเข้ากันมากเลยค่ะ เข้ากันมากเลย ไข่เยี่ยวม้ากับขิงดองหรือกระเทียมดองเนี่ยได้เลย แล้วก็กิน ยอดผักแพ้วแกล้ม โอ้โห สุดยอด สุดยอด very good ขออนุญาตใช้มือค่ะ มือเราเองล้างเองกินเอง สดๆจากต้น ปลูกเองไร้สารพิษค่ะ อ่อนมาก ขออนุญาตกิน อีกหนึ่งคำแล้วเดี๋ยวคุยต่อกันเนาะ เรียบร้อย กินลูกเดียวพอค่ะ สองลูกนี้เดี๋ยว พ่อกับแม่แบ่งกัน สุดยอด ขอโทษนะคะที่ กินไปด้วย แล้วก็อยากคุยด้วยเนาะ กินของโปรดค่ะ ไข่เยี่ยวม้ากับกระเทียมโทนดอง แล้วก็ใบผักแพ้ว ผักแพ้ว ผักแพ้วอะไรเนี่ยค่ะ ปลูกเองค่ะ ปลูกเองกินได้สบายใจ แล้วมันจะออกเผ็ดๆซ่าๆเนาะ ดูค่ะ แดดสุดยอดเลยนะคะเนี่ย นี่จะแพนไปให้ดูไม่รู้จะเห็นไหมคะนะคะ ซุ้มกาละเวกค่ะ ซุ้มกาละเวก ข้างหน้านี่ก็ถางหญ้าจนเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลืออยู่เกาะหนึ่ง อยู่ว่างๆค่ะ ก็ถากหญ้า ทำดอกไม้ ทำแพรเซี่ยงไฮ้เนาะ ก็ บางวันลุกไม่ขึ้นค่ะ บางวัน SLE อาละวาดก็ลุกไม่ขึ้นเลย ส่วนใหญ่อะค่ะ ดิฉันจะเป็นคนที่ตื่นสายมาก 9 โมง 10 โมงอะค่ะ 8 โมงนี่คือเช้า 9 โมง 10 โมง ตื่นขึ้นมาเพื่อมากินยา คือดิฉันกินยานอนหลับ ทุกวัน ซึ่งหมอก็บอกว่าอันตราย แต่ดิฉันขอกินค่ะ ดิฉันบอกดิฉันเจ็บปวด ดิฉันทรมาน ไม่งั้นดิฉันก็ไม่ได้นอน ถ้าไม่ได้มียานอนหลับ เพราะฉะนั้นดิฉันก็อันตรายทุกด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สเตียรอยด์สารสเตียรอยด์ที่กิน SLE ค่ะ โรคพุ่มพวงถ้ากินสารสเตียรอยด์แล้วกินยากดภูมิ กดภูมิเช้ากดภูมิเย็น แล้วก็เฉพาะวันพุธก็จะกินยากดภูมิถึง5เม็ด มันจะมีเพิ่มพิเศษมาอีก3เม็ด ทุกวันพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไงได้เนาะ คนขี้โรค คนเป็นโรคพวกนี้ก็เป็นคนมีกรรม แต่ดิฉันจะอยู่กับเขายังไงให้มีความสุข ดิฉันถือซะว่าเขาคือส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน คือสิ่งที่ ไม่รู้ สวรรค์ท่านลิขิตแล้วว่าชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> เป็นผู้หญิงถึก เชื่อเรื่องศาสตร์โหราศาสตร์ไหม บัตรประชาชนลงด้วยท้ายด้วย7อะ727เลยนะ77เลยนะ โอ้ ถ้าดวงจริงๆ ถ้าดูตามดวงโหราศาสตร์จริงๆอะ ลำบาก ต้องทำอะไรด้วยตัวเอง ต้องได้มาด้วยตัวเอง ไม่มีโอกาสจะได้ด้วยคนอื่นมาให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือต้องพึ่งตัวเองอะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอะ ไม่รู้ว่า ตนจะเป็นที่พึ่งแห่งตนจนวาระสุดท้ายของลมหายใจเลยไหม อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่กรรมจัดสรรค่ะ บุญน่ะ ฉันทำมาบ้างไหมอะชาติที่แล้วอะ อยากจับเงินล้านกับเขาบ้าง <laughs> ถ้าบุญไม่ทำมาเลย ทำแต่กรรมไง เจ็บๆปวดๆทรมานเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวคือโรงพยาบาล โรงพยาบาลทั่วไป ทั้งนอกและใน <laughs> ทั้งนอกและในจังหวัด ไปถึง ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ก็ไป ขออย่าให้ได้ไปไกลกว่านั้นจริงๆพ่อต้องถูกส่งตัวไปศิริราช รักษาโรคกรนของเขานะคะ เพราะว่าหมอบอกว่ากรนมากอย่างเงี้ยอันตรายมีสิทธิ์หยุดหายใจไปเลย คือทุกคนก็จะเสี่ยงหมดมีสิทธิ์หมด เสี่ยงหมดทุกคนค่ะ จะเป็นพ่อแม่และดิฉัน ทุกคนมีสิทธิ์เสี่ยงหมด เสี่ยงที่จะไปโดยที่ไม่ได้ร่ำไม่ได้รานะคะ ดิฉันก็ไตวาย มีสิทธิ์ เสี่ยงกับไตวาย หรือไม่งั้นก็ กินยานอนหลับเยอะนะคะ ผลของยานอนหลับเป็นยังไง นั่นแหละค่ะ กินทุกวันนะคะ กินเป็นอาหาร คือหลังกินข้าวเย็นสักทุ่มสองทุ่มกินยานอนหลับละ นอกจากสเตียรอยด์ ก็ยังกินยานอนหลับอีก และยา คลายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หลายขนาดมากนะคะ มื้อหนึ่งก็เป็น10เม็ดนะ หมายถึงว่ายาทุกชนิดเป็น10เม็ดนะคะ ไม่ใช่ว่ายาคลายกล้ามเนื้อหลายขนาดค่ะในมื้อหนึ่ง แต่มื้อเช้านี่สเตียรอยด์ต้องกินมื้อเช้า หลังอาหารเช้า ดิฉันก็โชคดีอยู่อย่างค่ะ ว่าตอนนี้พ่อกับแม่เขาก็ยอมรับเราได้เนาะในการที่เรา ต้องตื่นสาย เพราะว่าเราเมายา ยาจะออกฤทธิ์เราจะหลับ เที่ยงคืนนี่ถือหัวค่ำสุด ขนาดกินยาแล้วนะ แล้วก็จะหลับลึกที่สุดประมาณตีสองตีสาม ประมาณ ลึกก็ตีสองตีสาม สี่ห้าหกอะไรเงี้ย สลึมสลือแล้วค่ะ คือรู้สึกบ้างอะไรบ้าง คือคืนนึงเราก็ต้องลุกเข้าห้องน้ำ2รอบอะ ลุกเข้าห้องน้ำตามันก็สว่างนะ คือพยายามแบบสลึมสลือ ทำให้สลึมสลือค่ะ แล้วก็จะมาต่อก็จะหลับได้ แต่ว่าบางทีตาสว่างเลย ตื่นตีสองตีสาม ปวดฉี่นะคะ ก็เข้าห้องน้ำนี่ตาสว่างเลยจบ ยานอนหลับก็นอนหลับเถอะ เอาไม่อยู่อะ <laughs> แต่เราอะ จะไปเมายาช่วงเช้า จริงๆอะ 6-7 โมงอะตื่นนะคะ รู้ได้ยินเสียงพ่อแม่ได้ยินเสียงหมูหมากาไก่ได้ยินหมดค่ะ แต่ลุกไม่ได้ ลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้นจริงๆค่ะ แล้วมาช่วงอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ดิฉันเป็นโรคบ้านหมุนนะคะ กระดูกค้อนและกระดูกทั่งนะคะ ที่ว่ามันเคลื่อนอะ คุณหมอก็เคยพูดนะคะ พูดตามเขานั่นแหละค่ะ มันเคลื่อน กระดูกค้อนและกระดูกทั่งอะไร ในหูนะคะ มันเคลื่อน ก็ทำให้น้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วก็บ้านจะหมุน เป็นอาทิตย์เลยค่ะ คือแต่ว่าไม่ได้หมุนหนักเหมือนตอนที่อยู่กรุงเทพ ตอนนั้นนอนอึนอนฉี่นะ กระดืบนะ กระดืบเอาก้นเข้าห้องน้ำเพราะอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ กระดืบกระดืบใส่ก้นเข้าห้องน้ำแล้วก็ฉี่ดีที่ไม่ปวดท้องหนักอะค่ะ ก็ปวดแต่ท้องฉี่แล้วก็เอาเท้าอะเขี่ยสายยางฉีด เขี่ยแล้วเอาหัวตรงสายยางฉีดมาให้ที่มือเพื่อจะฉีดล้างตัวเองที่นอนฉี่ใช่ไหม แล้วก็กระดืบกระดืบออกมานอน วันกับคืนที่อยู่สภาพนั้นนะคะ ไม่ได้ทานอะไร ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ ก็คิดว่าโอ้คงตายแล้วแหละ ตอนนั้นคิดแล้วล่ะ ตายในห้อง ก็ไม่โทรบอกใครอย่างมากก็เน่าอะ <laughs> เน่าก่อนนะคะ กลิ่นอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ แพนมาเจอคนสวยคนงาม กล้องสะดุดค่ะ สะดุดเอาซะดื้อๆ เงียบเฉียบเลย ไม่บอกกล่าวเลยอะ กำลังเล่าถึงโรคภัยไข้เจ็บของบุหรัน บุหรันมันเศร้าอ่ะ <laughs> อ้าว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทาง YouTube พอกล้องสะดุดเลย เดี๋ยวต้องรีบขอบคุณก่อน รีบลาลาแล้วเดี๋ยวคุยต่อเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง YouTube ช่องวดี Channel นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ ที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามเก่าที่ไม่ถอนตัวออกไปเนาะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็ไม่รับชมก็ไม่เป็นไร มากดติดตามไว้นะคะ มาชมบ้างก็ได้ เพราะว่าเราก็คุยเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บความไข้ของเราเนี่ย ความเจ็บความป่วย เผื่อจะมีประโยชน์บ้างนะคะ ก็ วันๆก็ไม่มีอะไรค่ะ นอกจากเรื่องของตัวเอง เรื่องเจ็บเรื่องป่วย พ่อแม่บ้าง นู่นนี่บ้าง ไปวัดบ้าง กินให้ดูบ้าง อยากทำ อยากเป็นคนที่กินอร่อยอ่ะ กินแบบคนอื่นที่แบบ อร่อยอ่ะ อยากกินอย่างนั้นอ่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่วิถีเราก็อย่าไปดัดจริต เราก็กินได้ประมาณนี้นะคะ ซอฟๆ <laughs> แล้วเราก็ไม่มีวัตถุดิบ เงินไปซื้อวัตถุดิบไปแบบกุ้งมังกร อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีขนาดนั้น ไว้โอกาสหน้านะคะ ถ้าปลอดโปร่งดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะทำกินพวกของดิบให้ดูนะ เพราะเราใฝ่ฝันมากเลยจะกินจุตับเนี่ย เราจะต้องกินให้ได้ แต่จะเป็นขอตับวัว เพราะว่าดูแล้วพยาธิจะน้อยกว่าหมูหน่อย <laughs> หรือว่าชีวิตที่เหลืออยู่ไม่ต้องกลัวแล้ว คือตายไม่กลัวค่ะ เป็นพยาธิตายไม่กลัว แต่กลัวว่า หูดับตาดับอะไร <laughs> มีค่ะ ที่หูดับเลยอะไรเงี้ย มันก็เสียวๆนิดๆ แต่อยากซ่าอยากกินมาก จุตับ จุเสือร้องไห้อ่ะ เป็นสิ่งที่อยากมาก เพราะดิฉันน่ะ สะดุดเรื่อยตลอดเวลา บอกแล้วไงอยากกินจุตับ โอเค เดี๋ยวจะไปฟัง YouTube ไปไล่ฟัง YouTube แล้วป๋าหนุ่ยอาจจะมาวันมั่งก็ได้เนาะ แต่โหระพานี่เขาอยู่คืนอย่างเดียวเลย ป๋าหนุ่ยลุงมงคลโอ้ไม่ได้ดูลุงมงคลอ่ะ เลยอ่ะไม่เห็นเลยนะคลิปแกเนี่ยแกไปไหนไม่รู้ วันสองวันหรือเราไม่เจอแก ลุงมงคลแล้วพี่หลวงมาไกล โหระพาวาไรตี้2เดชแนล โรสซอรี่อัชราบ้านสวน น้องเรมอนแมงกินูน ตั้มก่อการดีตุ๊กติ๊ก โยมทุชาแนล มูดีชาแนล แล้วก็ป๋าหนุ่ยประจำอยู่แล้วป๋าหนุ่ยเทวดานะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะหนุ่มสาวบ้านกกอก แล้วก็จอห์นนี่ แฟมิลี่แฟมิลี่จอห์นนี่แอนด์แฟมิลี่ก็ดีอ่ะน่ารักดีเขาก็พูดอะไรที่มันเป็นธรรมะบ้าง เป็น ธรรมะบ้างแล้วก็ เรื่องราวของกกอก เราชอบใจมากเลยช่วงนี้ YouTube เขาก็ต้องแข่งกันหาเรื่องราวมาพูดเนาะคอนเทนต์ต้องมีอ่ะ ยังไงก็คอนเทนต์ต้องมีอ่ะก็จัดไปเลยค่ะ ก็ไปดูมาพฤติกรรมพวกเขาเป็นยังไงเพราะพวกนั้นเขาก็ต้องมีคอนเทนต์พวก เจ้าลัทธิ ที่สุสานใหม่ นะ ค่อยๆทิ้วลงมา ก็เจอหน้าเธออีกแล้ว เจ้าลัทธิต้องรีบพูดเดี๋ยวเทปสะดุดอีกเจ้าลัทธิที่สุสานใหม่ ก็เรื่องราวของพวกเขานั่นแหละก็ไปดูเอาตามช่อง สาวกเขาที่อยู่รอบกายเขานะคะ ก็ไปดูมันจะมีภาพหลุดบ้างอะไรบ้างภาพที่เธอไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายแต่เราก็ดันไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเขาก็คิดว่าไม่มีพิษมีภัยแต่ว่าพวกเราก็สามารถเอามาทำคอนเทนต์ได้นะคะใช่ไหม พวกเจาะพวกซูมมีอยู่แล้วในพวกยูทูบเบอร์ รอรับชมนะคะขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะที่ทำคลิป วิจารณ์ข่าววิจารณ์ตัวละครอะไรให้ฟังเนี่ยค่ะ ดีค่ะทำงานไปฟังไปเพลินดีแล้วก็มีโอกาสดูด้วยก็ยิ่งดีเลย <laughs> ดูด้วยฟังด้วยเนาะทำงานด้วยเนาะก็เหลือบๆเอา โอเคขอบคุณมากนะคะ YouTube ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณ แอดมินของทุกช่องที่วางลิงก์ให้วดี Channel นะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่วางก็มีผู้ติดตามใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแต่เราก็คอนเซปต์ช่องก็คือทำแล้วสบายใจทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีรอยยิ้มก็อยากจะคุยจากทางบ้านนะคะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองหรือแม้นก็พูดเกี่ยวกับ YouTube นะคะว่าก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็พยายามพูดช่องที่ตัวเองชอบเพราะตัวเองนี่เป็น FC ตัวยงของ YouTube ข่าวกกอกเนาะ YouTube ที่พูดเกี่ยวกับข่าวกกอกแล้วก็เป็นFC ที่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองก็เป็นแอดใช่ไหมเราก็เป็นแอดหนึ่งคนใช่ไหม โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะทุกท่าน ขอคุณพระคุ้มครองทุกท่านให้ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะ ปี 2023 เราจะไม่พูดปี 2566 แล้วกัน เราขอเลี่ยง เราขอเป็นปี 23 นะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนทางเฟซด้วยนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆทางเฟซ เพื่อนอินบุรี เพื่อนช่อง3 พี่ๆเพื่อนเพื่อนช่อง3ด้วยนะคะ พี่น้องทั้งหลายแหละ ก็เข้ามาติดตามเราหน่อยนะคะ เพื่อนทางเฟซเนาะ please <laughs> แต่เราอย่างว่าแหละ ใครจะมามีเวลาดูพูดบ้าบอคอแตกเกี่ยวกับบ้านสี่กอใช่ไหม ยังตามอยู่จนให้ที่สุดละค่ะ ก็คือที่ตามได้เพราะมียูทูบเบอร์เขาเอาข่าวมาวิจารณ์ เป็นข่าวเป็นคราวความเคลื่อนไหวของ ผู้ที่จะ ตกเป็นคนฆ่าน้อง ในอนาคตเมื่อศาลพิพากษาเนาะ เราจะรอดูค่ะ ใครก็ตามที่มันทำน้องอ่ะมันจะถูกลงโทษอย่างไรในชีวิตมันบั้น ในที่สุด มันจะสะสมกับที่ทำน้องไหม โอเคนะคะ ไปจริงๆและคราวนี้สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ